ต่อไปนี้ยี่ห้อนี้นะผมไม่ซื้อเลย แล้วก็ มือสองก็ไม่รับซื้อให้ถูกเป็นลูกอมผมก็ไม่ซื้อนะครับ ผมเกลียดมัน รู้สึกโมโหนิดนึง
อืม
ว่าเราก็เพิ่งซื้อ เพราะว่าตอนที่เขาเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์เราก็คิดว่าเนี่ย คือราคาที่เขาลดแล้วหรือว่าคือราคามันเป็นโปรโมชั่นแล้วที่ดีที่สุดแล้วสำหรับ
อืม
รถยนต์นะ
ค่ะ
เราต้องไปซื้อในงานมอเตอร์โชว์ถูกไหมล่ะ
เออ
เราก็ไปซื้อในงานพอ รับรถปุ๊บงานหมด
ค่ะ
นะเขาประกาศลดราคาผมก็เลย รู้สึกแบบโมโหนิดนึง
อืมตอนนั้นเขียน เมื่อคืนที่เขียนว่าอะไรไอ้ที่คำที่เขียน
ก็ เกลียด BYD นะเกลียด
เออ คือหลังจากนี้คือที่พี่พูดในคลิปอะคือว่าหลังจากนี้
ก็ไม่ซื้อละไม่กล้าซื้อแล้วก็ไม่คิดจะซื้อแล้วด้วย
เพราะอะไรคะ
ก็ เรา เพราะอะไรหรอ คนปกติเราไม่เชื่อมั่นในแบรนด์รถจีนเลยนะ
อืม
ปกติเราก็จะซื้อ แบรนด์ญี่ปุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
อันนี้คือเราแบบ เราก็ต้องคิด ลองอีกสักทีลองสักทีสิ
อืมอืมอืม
ว่ารถจีนคนที่จะซื้อรถยนต์คันหนึ่งเนี่ยเขาต้องคิดเยอะแล้วนะ
ค่ะ
แล้ว คือเราก็ลองรถจีนสักคันหนึ่ง
อืม
ตอนแรกอะมีความสุขนะรู้สึกดีมั่งค่าไฟเหลือ 2,500
เออ
จากปกติเติมน้ำมันเดือนละ10,000 กว่า
อืม
เหลือ 2,500 แต่เราพอมันลดราคาเนี่ย100,000เนี่ยเราก็คิดว่าอ้าวสรุปไม่ประหยัดละเท่าเดิม
อืม อืม รู้สึกไงที่แบบมีคนเหมือนแบบเป็นแซวๆว่าแบบการซื้อรถไฟฟ้าเนี่ยซื้อก่อนประหยัดก่อนซื้อหลังประหยัดสุด
ใช่ ซื้อที่หลังประหยัดกว่าครับเป็นเรื่องจริงครับ
อืม
เพราะว่าซื้อที่หลังประหยัดกว่าเพราะตอนก่อนที่ผมจะซื้อคันนี้
อืม
รุ่นเก่าโมเดล 2023 เขาก็ลดราคา 250,000 แล้วนะ
โอ้
แต่ว่าเราก็ถ้าเราซื้อรุ่นเก่าเดี๋ยวก็ลดอีกผมก็เลยมาซื้อรุ่นใหม่เลย
ค่ะ อาซื้อดักไว้เลย
เพราะคิด ก็ซื้อดักไว้เลยว่ามันอย่างน้อยก็ต้องปีนึงอะถึงจะลดอะ
อา ค่ะ อืม
กลายเป็นตามกันไปเลยมันก็เลยแบบมันไม่มีความเชื่อมั่นในแบรนด์เขาแล้ว ตัวนี้มันไม่ได้ลดครับแต่ว่าเขาเปิดราคาใหม่เขาเปิดราคาณงานมอเตอร์โชว์เลยก็คือ
อืม ค่ะ
1,49,000
อืม
ส่วนตัวเก่าเนี่ยมัน 1,199,000 เรียก 99,000
ค่ะ
เขาลดราคา
อืม
ลด 250,000 เหลือ 800,000 กว่าแต่เนี่ยคือตัวนี้เขาเปิดราคาใหม่ขึ้นมาเขาไม่ได้
อา อืม ตัวใหม่เลย 1,400,000
1,490,000 ใช่
ค่ะ
แล้วก็ผ่านมาเดือนหนึ่งเขาลดราคา
เหลือ
ก็เหลือ 950,000 แถมฟิล์มอีก 30,000 28,000
อืม ของเราได้แถมไหม
ไม่แถมเลยเลยไม่แถมเลยเลย
อืม
ไม่แถมอะไรสักอย่าง
อืม
ใช่
พอเอาไปโพสต์ในกลุ่มเนี่ยค่ะมีแบบเพื่อนๆที่ใช้ในแบบ
มีมันก็มีถ้าคนที่เขาใช้รุ่นเดียวกับเขาจะเข้าใจเขาก็จะรู้สึกเหมือนเรา
อืม
แต่บางคนเขาก็รับได้บ้างไม่ได้บ้าง
อืม
แต่ผมเชื่อมั่นได้เลยว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหมด ใช้แล้วไม่มีความสุข
อืม
ใครบอกมีความสุขผมไม่เชื่อหรอก
อืม
เงินหายไป 300,000 กว่า 200,000 กว่า ในระยะเวลาแค่ แป๊บเดียวเนี่ย
อืม
มันทำใจกันยาก
อืม
ก็ทำแบบนี้ก็ครั้งเดียวเขาก็ได้ตังค์ผมครั้งเดียวแค่นั้นแหละ
ค่ะอืม
แค่นั้น ส่วนคนที่เขาที่คิดจะซื้อก็ ลองดูถ้าไม่อยากรู้สึกเหมือนผมก็ไปซื้อซะ
อืม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ